สวัสดีทุกคนครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งใน CHAY Hobby นะครับผมมาอยู่กับรถเหล็กอีกเช่นเคย ครั้งนี้เรามาอยู่กับBUGATTI EB110 Super Sport นะครับผม เป็นเรียกว่าตัวแรงยุค 90 แล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวรถจะเป็นปี 94 นะครับผมเดี๋ยวเรามา แกะดูรายละเอียดตัวรถด้านในแล้วกัน ตัวรถนะครับผมจะเป็นเดี๋ยวเราดูใต้ท้องก่อนก็ได้นะครับ เห็นชัดไหม ใต้ท้องก็จะมีสกรีนไว้ว่า 94 BUGATTI EB110 SS นะครับผม SS ย่อมาจากSuper Sport นะครับผม แล้วก็เป็นโลโก้ Hotwheels Made in Malaysia นะครับผม ภาพรวมเลยตัวรถเป็นสีฟ้านะครับผม สีฟ้าทั้งคันเลย แล้วก็ด้านหน้าตัวรถก็จะมีโลโก้ Bugatti นะครับผม แล้วก็ตรงนี้สองด้านเป็นไฟนะครับผมเป็นพลาสติกใส จริงๆใสนะครับผมดูในกล้องมันอาจจะเห็นดำๆเพราะว่า ตัวไฟใสแต่ตัว พลาสติกที่อยู่ด้านหลังไฟมันเป็นสีดำนะครับ ด้านหน้าก็เรียบๆเลยนะครับไม่มีอะไรมีเป็น เหมือน ช่องดักลมเป็นซี่นะครับ3ซี่ แล้วก็ด้านขวาของตัวรถมา กับล้อแม็ก โครเมียมนะครับผม แล้วเป็นตรงนี้เป็น ประตูด้านหน้าแล้วก็มีช่องดักลม น่าจะเป็นไว้ระบายความร้อนให้กับเบรกหลังนะครับผม ด้านท้ายตัวรถก็จะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับผมแต้มสีมาให้ครบเลย สีส้มสีแดงและก็ขาว แล้วก็ในช่องของ ป้ายทะเบียน จะสกรีนมาว่า EB110 SS นะครับผมก็คือเป็นชื่อรุ่นรถนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อคู่ ออกด้านซ้ายและขวานะครับผม มี diffuser สูงขึ้นมาจนชนกับ กันชนท้ายเลยนะครับผม แล้วก็มี วิงหลัง เป็นทรงสปอร์ตคลาสสิกนะครับผมก็น่าจะตรงรุ่นของรถ 90 นะครับ ด้านขวาของตัวรถก็เหมือนกับด้านซ้ายเลยเรียบๆไม่มีอะไร เป็นตัวนี้เป็นประตูหน้า ตัวนี้เป็นช่อง ดักอากาศเพื่อเป่าให้กับเบรกหลังนะครับผม ด้านบนฝากระโปรงของตัวรถก็ เรียบไปหมดเลยนะครับผม เพราะว่าเหมือนว่าเจ้าตัวเนี้ยเครื่องมันจะวางตรงกลางนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถจริงๆฝากระโปรงหน้าจะเป็น เปิดไม่ได้หรือว่าเปิดได้แล้วเป็นที่เก็บสัมภาระนะครับ ภายในตัวรถ อันนี้กระจกเป็นสโมกนะครับผม ไม่ใสแล้วก็แต่ก็ไม่เข้มเหมือนกับตัวอื่นๆนะครับผม แล้วก็ภายในตัวรถเป็นสีดำทั้งหมดเลยพวงมาลัยซ้าย ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม คันนี้ไม่มีกระจกข้างมาให้แล้วก็ ฝากระโปรงอะไรเปิดไม่ได้เลยครับ นะครับโดยรวมก็เรียบๆไม่มีอะไรมากมาย แต่สีสวยดีนะครับเป็นสีฟ้า เรียกว่าตัวแรงยุค 90 นะครับผมกับ BUGATTI EB110 Super Sport นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ